ค่ะสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ก็มาเจอกันนี้อีกแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ นี่ก็จะ มาแชร์เพื่อนๆดู ทำก้านกุหลาบนะคะ ก้านกุหลาบ เพื่อนๆจะใช้ ก้านกุหลาบสำเร็จรูปก็ได้นะคะ ซื้อที่ร้าน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะไปซื้อแล้วก็ ทำเองได้ไม่ยากนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะพอ นี่ใช้ฟอลเทปนะคะสีขาวสี ตอนแรกที่พันเนี่ยค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าเราตอนประกอบดอกเนี่ย ตอนประกอบดอกเราจะใช้สีเขียว สีเขียวพันสีเขียวอย่างนี้นะคะ พอดีนิดมีสองสีนี้ก็เลยจะใช้สีขาวพันทีแรกก่อน เพื่อให้ จะเพิ่มความหนาของลวดนะคะ ฟอลเทปเนี่ยค่ะมันจะมีความเหนียวกว่า นะคะความเหนียว เพื่อนๆจะใช้กระดาษย่นก็ได้นะคะกระดาษย่นพันก่อนสีอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะกระดาษย่น แต่นิดพอดีนิดใช้นิดมันไม่ค่อยเหนียวอ่ะมันไม่ค่อยสะดวกกับ กระดาษย่นตัวนี้นะแต่เพื่อนๆจะใช้ก็ได้ สีอะไรก็ได้นะคะ ส่วนลวดนะคะ ส่วนลวด นิดใช้ เพื่อนๆจะใช้เบอร์ 2.0 mm ก็ได้นะคะ 2.0 mm นะคะ หาซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์พวก DIY หรือว่าก่อสร้างอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะอันนี้ไซส์นี้ใช้พอดี ที่ร้านมันหา 2.0 ไม่มีเบอร์ 2 ไม่มี นี่จะใช้ 1.6 นะคะ 1.6 ก็ใกล้เคียงนะคะ เราก็ตัดความยาวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะแล้วแต่เพื่อนๆ แต่นี้ทำ30 เซนติเมตรหรือว่า1ไม้บรรทัดนะคะ1ไม้บรรทัดเพราะว่านี้จะ ทำกระดก จัดใส่ กระถางไม่ใช่กระถางนะคะ จัดเหมือนแจกันนะแจกันสี่เหลี่ยมเป็นพุ่มนะคะเป็นบุเก้อะไรพวกนี้ นะคะ ถ้า เพื่อนหาเบอร์ใหญ่ๆไม่ได้อย่างนี้ถ้าเป็นเบอร์เล็กๆเบอร์เล็กๆอย่างเบอร์อย่างนี้นี่ได้ พอดีไปซื้อมันไม่มี มันไม่มีเบอร์2หรือว่า 1.6 มันไม่มีมันมีเบอร์ 0.9 ถ้าเป็นเบอร์นี้ เพื่อนๆก็ใช้3เส้นนะคะใช้ประมาณ3เส้นได้นะคะ แล้วแต่ความหนาเพื่อนๆจะต้องการความหนาเท่าไหร่นะคะ ถ้าดอกไม้น้ำหนักไม่มากเนี่ยเราก็ใช้เส้นเดียวก็ได้นะคะแล้วแต่ชิ้นงานเราที่เราจะทำนะคะมันก็แล้วแต่ขึ้น มันก็ขึ้นแต่ละชิ้นงานที่เราจะ ถ้าดอกไม้มีน้ำหนักมากเราก็ใช้หลายเส้นหน่อยนะคะแต่ถ้าหาเบอร์2ได้นะก็ มันก็จะง่ายขึ้นนะเนาะบางครั้งมันก็ไม่มี นะคะ อันนี้ใช้ได้1.6.6 นะคะ ฟอลเทปนะคะ กรรไกร กรรไกรนี่ไม่ได้ใช้ อ๋ออย่าลืมตรงนี้ที่ตัดลวดนะคะ เป็นตัวหนีบด้วย ตัวนี้ใช้จากพวกจิวเวลรี่ที่ใช้พวกนี้ ร้อยลูกปัดด้วยค่ะก็เลย มี อุปกรณ์หลายอย่างอยู่นะคะ ที่ใช้ไว้ใช้ตัดลวดได้ตัดลวดเส้นใหญ่ได้ตัวนี้มันจะมีกรรไกรอยู่ ค่ะหรือว่าครีมตัดลวดนะคะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกมีนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ตัดลวดนะความยาวต้องการนะคะ นี่ก็ตัดไว้3ไม้บรรทัดหนึ่ง ทีนี้ นี่จะพันด้วยสีขาวก่อน นะคะ ฟอลเทปเนี่ยมันก็ง่ายหน่อยมันมีความเหนียวของมันอยู่ในตัวเนาะเราไม่ต้องใช้กาว แต่บางยี่ห้อ วิธีนะคะบางที มองไม่เห็นเนี่ยมันกล้องมัน เราก็พันนะคะพันให้แน่นๆนะคะพันให้แน่นๆเห็นไหมคะเพื่อนๆถ้าตกกล้องก็ต้องขออภัยด้วย ก็ใช้โทรศัพท์ค่ะ นี่ก็ในขอบกล้องนิดนึง แล้วเพื่อนๆก็พัน เนี่ย พันให้แน่นๆก็พันลงมาค่ะพันลงมา อย่างฟอลเทปเนี่ย เรา จับเรากดให้มันแน่นได้นะคะ ถ้าเป็นกระดาษย่นบางทีมันเราต้องดึงอ่ะเราต้องดึงมัน แต่ถ้าเป็นกระดาษย่นเป็นฟอลเทปเนี่ยมันจะมีความเหนียวแล้วก็นุ่ม เราก็ กดให้มันแน่นๆได้นะพันไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ อาจจะเห็นไม่หมดนะคะ แต่ก็พันไปตามความยาวที่เพื่อนทำไว้อะค่ะที่เพื่อนๆทำไว้นะคะ ก็ อย่างนี้นะคะพันไปเรื่อย ไม่ต้องให้หนามากนะคะเพราะว่าเราจะ พันอีกทีด้วยสีเขียวตอนที่เราประกอบดอกนะคะนี่ตอนสุด อันนี้จะกลับด้านนะคะ กลับด้าน กลับด้านตัวนี้ ค่ะ ที่นี่ฟอลเทปม้วนหนึ่งเนี่ย นี่ก็ซื้อก็10แลนนะคะที่แอฟริกาใต้นี่ก็10แลน เพื่อนก็พันไปเลยครับ นิดพันประมาณ3รอบนี่ก็พอละเพราะว่า ดอกกุหลาบที่นี้จะประกอบที่มัน ลวดตัวนี้มันแข็งแรงที่พอที่จะรับน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการให้ต้องมันตรงนี้มันใหญ่มาก เวลาเสียบเข้าก้านเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เขาเสียบเข้าไม่ได้มันจะ ที่เราถักไว้มันจะเล็กไปนะคะ กี่รอบแล้วนะเนี่ย2 รอบพันอีกรอบหนึ่ง ค่ะ แค่นี้เนาะจะพัน3 รอบเนาะ พันแน่นๆ ก็ไม่ต้องดึงจนแน่นมากนะมันจะขาดค่ะเพราะละเทปมันจะขาดแล้วก็ โทษทีนะนี่ขอกลับด้าน อันนี้ ค่ะแล้วก็ จัดให้มัน ตรงนี้มันก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะละ เวลาเราพันสีเขียว ถ้าเพื่อนๆซื้อสำเร็จมันก็มีอยู่แต่นี้จะไปดูแล้วมันมีแต่เส้นเขาทำเส้นเล็กมากเลย ค่ะ เนี่ยอันนี้ความยาวนะ1 ไม้บรรทัด ก็ใช้กับ แจกันขนาดเล็กได้นะคะแจกันหรือว่า จะใส่ แจกันสี่เหลี่ยมหรือว่ากระถางสี่เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม30 เซนติเมตร บางทีถ้าเราตัดยาวมากถ้าเรารู้ว่าแจกันเราใหญ่แค่ไหนเนี่ย ถ้าแจกันเรายาวเราก็ทำก้านยาวหน่อยนะคะ ถ้าเรารู้ว่าแจกันเราขนาดไหนแล้วก็เราก็จะปรับขนาดถูก ถ้าเราทำยาวเกินไปแล้วตัดทิ้งเนี่ย มันก็เนาะ แล้วก็เสียลวดไปเปล่าๆนะคะ เสียลวดเปล่าๆแล้วก็ดูขนาดแจกันหรือว่า อะไรที่ภาชนะที่เราจะจัดใส่หรือว่า เราก็จะรู้ขนาดลวดของเรานะคะเพื่อนๆก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ แต่ตอนเราประกอบ เนี่ยเราต้องใช้สีเขียวนะคะสีเขียว ก็มีสีเขียวอ่อนเขียวแก่แต่นี้ไปดูที่ร้านมันมีแค่สีเขียวนี่สีเขียวอ่อนมันไม่มี บางครั้งเดี๋ยวนี้ช่วงเนี้ยอะไรก็ขาดช่วงนี้อะไรก็ขาดแล้วช่วงโควิดเนาะ ช่วงเนี้ยหายาก ที่จริงเพื่อน ตกเฟรมต้องขอโทษด้วย นี่อ๋อ นี่เห็นไหม นี่นิดใช้ ขาตั้งกล้องตัวเล็กมัน แรกเราก็พันตรงนี้ให้มัน หนาๆสักนิดนึงตรง เริ่มแรกเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ค่อยไล่ๆมา เนาะ ซื้อสำเร็จมันก็จะเล็กหน่อยนี่ไปดูละ บางที่ก็มีบางที่ก็มีบางทีแต่ถ้าร้านดอกไม้พลาสติกเนี่ยมันจะมีขายอยู่แล้วนะคะพวกอุปกรณ์พวกนี้ แต่ที่ร้านไหมพรมนี่มันไม่มี ร้านไหมพรมไม่มีต้องร้านตรงที่ ขายดอกไม้พลาสติก นะมันจะมีขายอยู่ แต่ที่เมืองไทยนิดไม่รู้นะคะนิดไม่รู้ก็คงจะเป็น เพื่อนๆพันอย่างเงี้ย3 รอบ 4 รอบแล้วแต่ความหนา ขนาดไหนเพื่อนต้องการความ เพื่อนๆต้องการความหนาขนาดไหนคะ นี่ก็แข็งแรงนี่ด้วยรู้สึกว่าแข็งแรงพอเพราะว่านี่ ถักไป หลายชุดละถักไปหลายชุดละ นี่ก็พันเองอ่ะนี่ไม่ได้ซื้อ แต่นี่ไม่ได้ใช้ กระดาษย่นนะคะนี่ใช้แต่โพลาเทปนี่แหละ เพราะว่าใช้แล้วกระดาษย่นทีไรพันไม่ได้สักที เพราะว่ามันลื่น กระดาษย่นมันลื่นแล้วเราต้องใช้กาว นะคะถ้าโพลาเทปนี่มันเหนียว เหนียวแล้วมันก็ มีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวของมัน พอเราพันแล้วมันก็เรียบนะคะเห็นไหมพันค่ะพันไปเรื่อยๆแน่นๆ แต่ไม่ต้อง ราคาก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ละ กระดาษย่นนี่ก็แพงเหมือนกันนะคะที่เนี่ย มันก็สำหรับทำดอกไม้เนาะ แต่กระดาษย่นเวลาเราทำดอกไม้เนี่ย พอนานๆไปสีมันเปลี่ยน มันไม่เหมือนโครเชต์เนาะ อันนี้ก็นิดอันนี้ก็2 3เนี่ย นี่ก็ทำไว้หลายอันเพราะนี่จะถักหลายดอกอยู่ อันนี้รู้สึกว่าจะเล็กหนึ่งพันอีกรอบนึง ตัวบนนี้เราก็ เนาะ ทำให้มัน นูนๆหน่อยเนาะข้างบน พอมาถึงข้างล่างเราก็ทำให้มัน เล็กๆลงมาไล่มันไล่ระดับอะค่ะ มันไล่ระดับ นะคะ มันไล่ระดับ นั่นเห็นไหม พัน สักนี่3รอบ ถ้า4รอบมันก็จะมันใหญ่ไป มันใหญ่ไป นี่ มี3รอบ ค่ะเพื่อนก็พันไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดึง แล้วมันก็มีแล้วก็ กดมันเข้าไปกด เนี่ยมันก็จะติดกับ ลวดดีอะค่ะ มันง่าย ตัวนี้มันเล็กตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้มันเล็กหน่อย ตัวนี้ก็พันอีกรอบหนึ่ง ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะไม่ยาก ไปซื้อร้านเขามันก็อย่างว่าละเนาะ เขาก็คิดค่าทำเองมันก็ ถ้าเรามีเวลาเราก็ทำเอง ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ซื้อสำเร็จ แต่มันทำไม่ยากแค่หาซื้อลวดแค่นั้นเองนะคะลวดก็หาซื้อไม่ยาก ถ้ามีเบอร์2ก็ใช้เบอร์2นะคะเบอร์2เนี่ย จะใช้เยอะ กว่าเบอร์อื่นนะคะเบอร์อื่น ตัวนี้3รอบ ค่ะเพื่อนๆไม่ยากใช่ไหมคะ ความยาวเนี่ยแล้วก็ ถ้ามัน บิดเบี้ยวหน่อยเราก็ดัดให้มัน ตรงๆ ดัดให้มันตรงๆ เห็นไหมคะไม่ยากใช่ไหม ค่ะตอนประกอบตอนนี้เป็นสีขาวนะไม่ต้องแปลกใจนะคะ ตอนที่เราประกอบดอกเนี่ยเราก็จะพัน ต่อดอกต่ออะไรเนี่ย เราก็จะพันด้วยสีเขียว หรือว่าไหมพรมใช้พันนะคะก็แล้วแต่ เพื่อนๆนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ค่ะคลิปนี้ก็คงจะจบไปแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็จะนำมาปรับปรุงนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะได้ไม่มากก็น้อยก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Kritsana crochet ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ